ปริศนาแหกคุกนรก ResetoProject
อย่า ฆ่าผมเลย เราต้องหนี อย่าทำร้ายผมเลยอย่า
มุมมองของพวกแย่
ใครได้กดทับคิวฉันทีดิทับคิวเช็ค
ได้ครับได้
ใช่
ครับแต่ว่า จะร่วงง่ายๆ
เพราะลูกซอง
เพราะลูกซอง
เฮ้ยเองปรับชื่อฉันหน่อยดิ
อย่ากูแอบขึ้นไปเดี๋ยว
ไปด้วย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 
แย่ไปทางไหนเนี่ย
แย่อยู่หลังห้องสมุดครับ
ไปเดี๋ยว
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้แบบว่าเอาตัวหนึ่งไปข้างหลัง
ดึม
ไปเราบุกเรื่อยๆเราบุกเป็นเวฟเป็นเวฟ
โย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 ตอนนี้เขาไม่ได้ยินเสียงเราไม่ได้ยินทางเข้าไหมมีทางเข้าไหมทางเข้าหรือเปล่าแต่หางไม่ เราย่อนะแต่หางไม่สะบัดซะแรงเลย
เราเป็น
เออ
เต
กูแตก
เฮ้ยทางนี้ตันเถอะ ไม่มีทางเข้า
สวัสดีครับแย่ใหม่ควรทำอะไรดีครับ
แย่ใหม่ครับมาเลยครับมาเลย
แบบมาปีนขึ้นไอ้นี่เลยครับแต่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับโรงพยาบาลหรือเปล่าโรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลโอ้ยแย่เจอทางเข้าแย่เจอทางเข้า
มาอยู่ไหน
เข้ามาข้างในแล้วเหรอ
อยากเอฟเฟกต์ให้ปัดขวานะ
ใช่ครับแบบ ขวารถมาอย่างละหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวฉันพิมพ์ใหม่ให้ resistance
แล้วแย่มาแล้วแย่มือใหม่กันมาโอ้ย
โอ้ยแย่โดนกระทะแย่โดนกระทะแป๊บนึง แย่โกรธแย่ขอทุบได้ไหม
นี่สิ
แอบ
นะเดี๋ยวฉันส่งไปใหม่
แต่ว่าเปลี่ยน อย่าลืมใส่ชื่อตัวเอง
เอง
แย่นอนแย่นอน
ตามเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนชื่อตัวเองนะ
เอ๊ะ ทำไงต่อ ต้องเดินไปหน้าโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่พอปรับแล้วใช่ไหมมาอยู่หน้าโบสถ์ก่อน
โอ้โหเขามาลุมตรงพวกกูกันเต็มเลยโถ่เอ้ย อุตส่าห์แอบเข้าตึกซะหน่อย
ไม่มีใครเห็นกูแอบเข้ามาแล้ว
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
แต่เขายังนอนเลย
โอ้ยจ้องที่พวกผมอยู่มันจ้องที่พวกผมอยู่ตอนเนี้ย
ระวัง
One hour later.
ผมปรับไม่พอ
Who the fuck is this bro?
โอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไป
เอาใช่เหรอมาแล้วเหรอ
ได้ยินแล้วได้ยินเสียงกำลังได้ยินเสียงกำลังอยู่ไหนอะได้อยู่ที่ไหน
แยกซ้ายขวา
เป็น wave เชี่ยรอบนี้แบบเล่นเป็น killing floor เลยว่ะ มาเป็น wave มาเป็น wave เราจะ regen ทันด้วย
ไปตรงพยาบาลไปจะมีทางที่ฉันจ่อไว้เข้ามาได้
แม่ทางซ้ายเป็นไซเกอร์ทางขวาเป็นไซเกอร์ไอ้เหี้ย
ขวาขวาขวา
แต่ว่าทางซ้ายเป็นทางเลย เฮ้ย
เข้าแล้วโอ้ย
เข้าไปเลย
ใส่แว่น
ใส่เลย
ไหนไหนไหนแก
สองล่วงเลยอ่ะ
ไหนยังไม่รู้
อ้าวเก็บแค้น
The fuck?
มีกูมาแล้วมาแล้ว
Hi.
เออตายละ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
What he's doing?
แล้วมาเจต้ายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรอะ
ต่อต่อ
แล้ว
จบไป3 ทุ่มครึ่งจบไป3 ทุ่มครึ่ง
เปรี้ยว
ว้ายเออตายก็ตายเออ
แย่เหลือตัวเดียว
โอ้ยยิงทะลุมาเลย
กระสุนเยอะจังเลยโอ้โห
โอ้ยเอ้ย
เนียนเนียน
ต่อกันก็หมดเลยนะ
แย่แย่แย่กำลัง snap เข้า
Hi.
แอบเข้าแอบเข้า
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
เกิดพวกมันกลับมา นี่ฉันคงจะไม่ตาฝาดใช่ไหม
Hello. Hi.
นี่
What he's doing?
เจ้าอ้วนตุ๋ย
เข้ามาไม่ได้สิไอ้อ้วนตุย นี่ฟังฉันนะ เรียกฉันว่า The Fat House Sonic ซูเปอร์ฮีโร่ที่วิ่งเร็วที่สุดในคุกนะ ใครยิงนะ
มาหนูบาดเจ็บมามา
ทำลูกกู
มาม่าหนูไม่ผมอยู่คนเดียว
มามา
มาม่าไม่ใครสนใจบอกมามาม่าไม่ใครสนใจหนูเลยมาม่า
มามันทำพวกหนูมามาขู่มันเด็กมัน
โอ้ยโอ้ยคน
แต่ส่วนเราก็ไล่กินตัวเล็ก
เอ้ยเหี้ย
ได้ทับคิวฉันหน่อย
โอ้โห
ทับคิวใครทับคิวใคร
เชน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 
คิวเชนแป๊บนึงเชนปัง
แม่ง ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
บ้านอยู่ไหนวะนี่โรงพยาบาล
ดีนะจะเป็นตัวลอยดีนะอันไหนมาแล้วมาเสริมมาแล้ว
ใครเจอซอสเด็กกันสู้ๆนะ
เอ้ยใครยิงพ่อกู
เข้าหลังแล้วกันจังหวะนี้
อ๋ออ๋อเอาเองเอา
หมุนก็มันหมุนโอ้ย
เฮ้ยเหมือนของผมจะมาแล้ว
อย่าติดซองโอ้ยเหี้ยโอ้ย
ใครเป็นตัวใหญ่น่ะนางพญาเหรอ
เอาติดเอาติด
คิดจะฆ่าฉันแล้วก็เข้ามาฆ่าฉันสิ
โอ้ยใครล้มอ่ะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อไอ้จ๊ะกัดให้ตายเลยไอ้สองคนนั้นน่ะไอ้สองคนที่ล้มอ่ะมึงกัดมึงกัดให้ตายเลยเออ
ซันนี่เปิดแล้วนะ
ขย้ำเลยไปต่อไปต่อ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งนัวมากเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สวมสวม
สู้คนไหนสู้คนไหนสู้คนไหน
สู้คนไหนสู้คนไหนสู้คนไหน
ยังยืนอยู่วะ
เขาไม่สู้
อะไรกี่เคยยืนอยู่อ่ะเขาเปิดอะไรอยู่อ่ะอะไร
เราพาไปเลย
พาไปเลยเหรอพาไปไหน
เราพาไปล้าง
ว่าพาส่งคนไหนว่าตอนนี้เหลืออะไรนะ
ตายว่ะแย่แย่ลุงเถอะถึง
ก็จบไปแล้วกับคลิป jailbreak ทั้งหมดที่ผมอัดมาก็มีเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วในคลิปไมค์ผมเบามากๆเลยส่วนเนื้อเรื่องนี้เป็นอะไรที่ดิบเถื่อนมากผมชอบดีแล้วก็ความแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนกับ mod ที่เขาลงไปนะครับผมสนุกดีนะที่ผมได้มาเล่นเป็นแย้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยเป็นลูกน้องแย้หรือไอ้แย้ตัวเล็กๆที่วิ่งกันเต็มๆไปหมดเลยนะครับนะก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะในโปรเจกต์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ไม้ด้วยที่ให้ผมมาเล่นแย้ยักษ์นะเขมือบปัตตภีนะครับผมครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าไม่รู้คลิปอะไรนะ